สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่มอุบล channel วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันอีกเช่นเคยนะครับความสวยงามของบอนสีไม้ประดับแห่งความสวยงาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้รับชมต้นไม้สวยๆราคาเบาๆวันนี้มีพิเศษพิเศษต้องมาบอกกันนะครับ เพราะว่าแห่งความสวยงามวันนี้มีหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับที่ต้องเริ่มบอกเลยนะครับว่า ทุกๆคอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามาขอให้หลากหลายหน่อยวันนี้ก็เลยนำความหลากหลายครับ อยู่ต้นแรกเลยนะครับ มี เอฟ ซี บอกว่าช้าๆได้ไหมไม่ต้องรีบ นะครับนี่เป็นหนุมานอมพระพานะครับหนุมานอมพระพานี่เป็นไม้แห่งความสวยงามนี่เป็นสามารถที่จะไปทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ หนุมานอมพระพานะครับ แห่งความสวยงามดูครับดูความสวยงามของเขา กระถางละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสองกระถางหนุมานอมพระพานะครับอ่ะแห่งความสวยงาม แล้วก็ยังมี นี่เป็นไม้แยกหน่อนะครับเป็นไม้แยกจากต้นแม่เข้ามานะครับ เป็นไก่ราชาวดี วันนี้มีอยู่สองกระถางนะครับ กระถางละห้าร้อยห้าสิบบาทนะท่านใดที่ต้องการที่จะนำไปไปเป็นแม่พันธุ์เป็นไม้แยกหน่อ มีถามกันเข้ามาเรื่องของพระนคร ดูพระนครต้นนี้ ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์ดูใบเขาสวยงามมากฮาร์ปสวยงามจริงๆนะ แล้วก็ มีกระถางนี้กระถางนี้แยกแยกเขี้ยวเขาออกมานะครับดูความสวยงาม นะกระถางเล็กนี่คือหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาท กระถางเล็กนะครับส่วนกระถางใหญ่นี่พันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ เป็นแม่พันธุ์ได้นะครับท่านใดที่จะตำไปเป็นแม่พันธุ์ มี วันนี้จริงๆแล้วผมเข้าสวนแล้วผมพลาดผมไม่ได้หยิบ เทพเทวฤทธิ์ที่ฮาร์ปด่างมาเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่เป็นเทพเทวฤทธิ์นะครับแต่ดูหน่อใหม่ครับดูหลอดใหม่ที่แทงขึ้นมาออกสีเขียว แนวโน้มว่ามีโอกาสฮาร์ปสูงนะครับ เนื่องจากว่าเราผ่าพร้อมกันกับต้นที่ฮาร์ปไปแล้วนะครับ แล้วออกมาก็ออกมาแผงแบบนี้ นี่เทพเทวฤทธิ์ท่านใดที่ชอบสายลุ้นก็เอาไปนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาท นะฮะเก้าร้อยห้าสิบบาท รวมไปถึงความสวยงามครับแต้มกัดมาทุกใบครับรัตนสินครับ รัตนสิน แห่งความสวยงาม ดูทุกครั้งให้ความเสน่ห์แห่งความสวยงามเขาป้ายมาแบบนี้เราดูครับนี่คือกฎธรรมชาตินะครับของบอน นะครับดูความสวยงามของเขา สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะ นารีบุภาครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับนารีบุภานะครับเป็นไม้แห่งความสวยงามมีหลายท่านบอกว่าคุณหนุ่มวันหนึ่งเดี๋ยวจะรับนารีบุภามาดูอยู่อ่ะว่ากันไปนะครับ ตะวันชิงภพครับ ตะวันชิงภพ นี่เลยครับเป็นไม้ โอ้ยไม่ใช่ตะวันชิงภพผมพูดว่าปานตะวันปานตะวันแหมบอกตะวันชิงภพปานตะวันครับต้นนี้เป็นปานตะวัน นะไม้แห่งความสวยงามเขานี่คือปานตะวันนะครับพี่น้องครับ ปานตะวันแปดร้อยห้าสิบบาท กลับเข้ามาสู่ที่สอบถามกันเข้ามามากเหลือเกินนะครับนั่นก็คือดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์ ป้ายมาแล้วแต้มมาแล้วนะครับนี่คือดารานพรัตน์นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ดารานพรัตน์ไม่ต้องรอนานวันนี้ไล่กันไปแต่ละตัวเลยนะครับ นี่ก็แห่งความสวยงามอีกต้นหนึ่งนั่นก็คือ เมืองใหม่ เมืองใหม่นี่เวลาเขาโตนะครับดูใบดูก้านเขาแดงสวยงามมาก เป็นเมืองใหม่นะครับ พากันไปดูแลกันไปธิดาแม่กองวันนี้มาแล้วครับธิดาแม่กอง ของแท้นะครับแต้มแต่ละจุดแต่ละจุด นี่เป็นธิดาแม่กองดูหลอดใหม่ของเขา ใบใหม่เขาสวยสวยสวยงามมากเลย ธิดาแม่กอง นะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบบาทธิดาแม่กอง แล้วอยู่ข้างๆนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าโอ้ยผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วครับ เพชรพญามังกรเพชรพญามังกร รอดูเขาโตก่อนนะครับแล้วจะได้กัดสีใบใหญ่สวยงามนี่เป็นเพชรพญามังกร นะ แล้วก็มีบอนกาบดูครับ ดูลายพลิ้วสวยงามมากเลยครับ ลายพลิ้วแห่งสวยสวยงามมาก เขาเรียกผมไปเขียนไว้ตรงไหนละโมก โมกพระคันลานะอะไร อะ ดูแห่งความสวยงามวันนี้ พอเข้าสวนแล้วหยิบออกมานะครับก็เอามาฝากมาบอกกัน อืม พี่น้องครับแห่งความสวยงามตรงนี้นะครับเราก็ยังมี แห่งความสวยงามที่จะต้องมาบอกกันครับเขาบอกว่าคุณหนุ่มจัดตัวเทพเลย ทันทีไม่ต้องรอนานวันนี้นะครับรอให้จนจบจนสุดท้ายนะครับ นะครับเพราะว่าไม้แต่ละต้นวันนี้ราคาแบบต้องบอกเลยนะครับ มีทั้งเศรษฐีพันล้าน แล้วก็เพชรเจ็ดสี เศรษฐีพันล้าน ดูครับ เอาไปแบ่งปันครับ ให้สวยงามแบ่งปันกันไปนะครับ ด่างฮาร์ปเทพแบบนี้แล้วก็มีหลอดใหม่ด้วยนะครับตากล้องซูมหลอดใหม่ให้ดูด้วยนะครับ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท ดูเพชรเจ็ดสีครับเนี่ย แล้วก็มีใบใหม่ด้วยครับคลี่ให้ดูครับ สวยงามมากเลยนะสวยงามมากเลยนะครับ เพชรเจ็ดสี นะครับ สามพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน นะ ยังมีชมพูทวีปครับพี่น้องครับชมพูทวีป ป้ายมาแล้วทุกใบ แห่งความสวยงาม นี่คือชมพูทวีปนะครับท่านใดที่ชอบไม้ ป้ายแบบนี้นะครับต้องชมพูทวีป สองพันห้าร้อย บาท ศิลาหุ้มทอง ถามกันมามากมายนะครับศิลาหุ้มทองเป็นไม้แห่งความสวยงาม อีกต้นหนึ่งนี่ส่งไป ทางด้านของวัดบ้านเขินนะครับจังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับต้นนี้ยังยังยังรออยู่นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท ศิลาหุ้มทอง ยังถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แห่งความสวยงามนั่นก็คือสิริพร สิริพรครับพี่น้องครับสิริพรครับไม้แห่งความสวยงาม สิริพรเนี่ยแผงมาจากอะไรแผงมาจาก ชายชนพอผ่าชายชนแล้วได้สิริพร นะครับได้สิริพรนะครับ ตอนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทสิริพรนะครับ อ่ะ ดูทางนี้ต่อนะครับที่ถามกันเข้ามาป้ายไม่ป้ายป้ายไม่ป้ายเป็นยังไงน้องหนุ่มพออมชมพูแล้วป้ายไหม เห็นไหมนี่อมชมพูนะครับนี่คือชายชนชายชนหนุ่มชายชน ต้นนี้ก็อมชมพูเช่นเดียวกันนะครับตอนแรก พอรออีกสี่วันห้าวันต่อมาครับ ออกใบป้ายมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือชายชน กระถางที่ป้ายตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนกระถางที่อมชมพู ในมือผมนี่ครับเก้าร้อยห้าสิบ บาท นี่อมชมพูอีกกระถางหนึ่งครับเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วถ้าเกิดมีป้ายเล็กๆแบบนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วมีป้ายเล็กเช่นเดียวกันนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อ้าวเห็นไหมครับ แบ่งระผมบอกนะว่าแบ่งราคาแบ่งปันครับแต่กระถางนี้ให้ดูความเหมือน ทำไมต้องมีทั้ง หลายๆท่านนะครับที่ เห็นต้นนี้ ความเหมือนของเขานะครับ มันจะเหมือนไปทั้ง พรหมพิมานครับผม แล้วก็เหมือนไปทั้งอัปสรสวรรค์ และก็มีชายชนติดมาด้วย ในกระถางนี้นะครับ ดูให้ดีนี่เป็นพรหมพิมานนะครับ เป็นพรหมพิมานซูมใบและแต่ละใบใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ เป็นพรหมพิมานนะฮะแล้วนี่เป็นอัปสรสวรรค์ครับ ดูความคล้ายความเหมือนของเขา แต่ในกระถางนี้มี ชายชนอยู่ด้วย สองพันห้าร้อย บาทครับ แต่นี่เป็นอัปสรสวรรค์ครับพี่น้อง อัปสรสวรรค์ไม้แห่งความสวยงามนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบบาท อับสรสวรรค์วันนี้มีสองต้นด้วยกัน อับสรสวรรค์นะครับมีสองต้นด้วยกันนะครับ กระถางละ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ยังมีพรหมพิมาน พรหมพิมานป้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงบอกได้ครับว่ามีของดีเราจะไม่ขายแพงนะครับแบ่งปันกันไปชม นะครับชื่นชอบก็แบ่งปันกันไป สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน มีถามกันเข้ามาบอกว่าคุณหนุ่มแล้วหูช้างด่างเหลืองหายไปไหนยังมีไหมนี่ครับ หูช้างด่างเหลือง คือสวยงามมากถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับวันนี้ไม่ต้องนะครับ หกพันห้าร้อย บาทหูช้างด่างเหลืองมีกระถางเดียวนะครับ หกพันห้าร้อย บาทหูช้างด่างเหลือง อ่ะสลับกันไปแบ่งกันไปดูแลกันไป เมืองเกาะเกร็ดไม่ใช่เบบีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไปลุ้นกันแล้วกันนะครับไปลุ้นกันเมืองเกาะเกร็ดนะครับ มีหลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาผมก็อยากจะคลี่ดูเหมือนกันนะ เมืองเกาะเกร็ด คือแม่เขาด่างแต่ไม่รู้ว่าลูกเขาเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร ก็เอาไปลุ้นกัน สองพันห้าร้อย บาทเมืองเกาะเกร็ดนะครับ อืมผ่านๆกันไปดูแลกันไปหลวงราชเสน่หา เราก็ยังมีหลวงราชเสน่หาไม้บ้านๆของเราแห่งความสวยงาม สี่ร้อยห้าสิบ บาทโอ้ ยังมีชายชนมา มาหยุดอยู่ที่นี่อีกอ่ะแต้มมาไปหนึ่ง อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณ แล้วก็ยังมีทหารพรานครับพี่น้องครับทหารพรานเป็นไม้แห่งความสวยงาม ผมมีหลายท่านที่สั่งผมก็มาเนี่ย ไปเช็คแล้วท่านบอกว่าท่านเป็นสายทหารนะครับ นี่คือทหารพรานนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท ทหารพราน อ่ะแล้วก็ยังมี เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะให้ดูต้นนี้ นพเก้า นพเก้าตัวนี้เป็นไม้ที่สวยงามแล้วนะครับสูงเกือบศอกแล้วนะครับแล้วกำลังตั้งท้องนี่นพเก้านะครับ กระถางนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาท นี่วันนี้ให้พิเศษนะ ให้พิเศษนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเฉพาะกระถางนี้นะครับแต่กระถางนี้เป็นนพเก้าเช่นเดียวกันครับ ดูป้ายมาแบบนี้แล้ว แข็งแรงแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่แบ่งปันกันไปแบบนี้ แห่งความสวยงามนะครับแล้วก็ยังมียอดมงกุฎ ยอดมงกุฎวันนี้มีอยู่สองกระถางด้วยกัน ยอดมงกุฎนะครับ กระถางละเก้าร้อยบาท ยอดมงกุฎ แล้วก็ยังมีมงกุฎเพชร ดูครับมงกุฎเพชรไม้แห่งความสวยงาม นะ ไม้แห่งความสวยงามมงกุฎเพชร เจ้าจักรพรรดิ เริ่มมาแล้วนะครับแนวโน้มดูป้ายเข้ามาแล้ว นะครับเจ้าจักรพรรดิ พันสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือเจ้าจักรพรรดิ หมอจินดาป้ายแล้วนะครับพี่น้องหมอจินดากัดสีแล้ว นะ เก้าร้อยห้าสิบบาทหมอจินดาจริงๆเป็นไม้ใบกลมใบใหญ่นะครับ หมอจินดานะ เศรษฐีสุพรรณครับพี่น้อง ให้ความสวยงามเศรษฐีสุพรรณเริ่มโตนะครับ สีเริ่มกัดมาแล้วนะครับนี่คือเศรษฐีสุพรรณ พันสองร้อยห้าสิบบาทคือต้องเศรษฐีสุพรรณ นะ นี่นะครับน่าจะเป็นต้นแรกที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ครับ อัศวินดำโอ้อัศวินดำ อัศวินดำนะครับสายนี้คนที่ชอบดูหลอดใหม่ สวยงามครับเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ด้านหน้านี้ยังมี พริกกับเกลือนะครับ พริกกับเกลือ แล้วก็ยังมี มนต์สวรรค์ ผ่ามนต์สวรรค์ได้พริกกับเกลือ อ้าวก็แผงกันไปแผงกันมาก็เลยได้พริกกับเกลือนะครับ พริกกับเกลือนะครับกระถางนี้ พันห้าร้อยบาท ส่วนมนต์สวรรค์นะครับกระถางละพันแปดร้อยบาท ดูมนต์สวรรค์ไม้แห่งความสวยงาม ภาษาคนที่เล่นต้นไม้เขาเรียกเทียบๆเลย หงแดงครับหงแดงหงแดงก็เข้าสวนยังมีเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ หงแดงแห่งความสวยงามพันสามร้อยห้าสิบบาทหงแดง วันนี้ไม่ได้เอาต้นแม่ก็ขึ้นมาให้ดูนะครับหงแดงสวยงามมาก นะ แล้วก็ยังมีรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านี่เก้าร้อยบาท รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า มีหงเหิน กับหงสุวรรณนะครับนี่หงเหินนะ หงเหินสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วหงสุวรรณก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นมุกดาหารนะครับมุกดาหารมุกดาหารวันนี้มีอยู่สามกระถาง นะครับถามกระถาง มุกดาหารกระถางละเก้าร้อยบาท มุกดาหารไม้แห่งความสวยงาม และก็มีตะวันชิงภพอยู่นี่ตะวันชิงภพ ดูครับ เห็นแล้วคือต้องยอมรับแห่งความสวยงามของเขา แล้วก็ยังมี คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิง คุณหญิงออกสีชมพูแบบนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบไม้แนวนี้สไตล์นี้คุณหญิงนะครับ แห่งความสวยงามกระถางละเก้าร้อยบาท แล้วก็ยังมีแววดาว แววดาวเป็นไม้ แห่งความสวยงามอีก สายหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ชอบการกัดสีแบบนี้นะครับนี่คือแววดาว นะครับแววดาวเก้าร้อยห้าสิบบาท ที่อยู่สุดท้ายตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นฮกหลง ที่เอาขึ้นมาให้ชมไม่ใช่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมก็บอกว่า อย่าลืมนะฮกหลงนะสายท่านใดที่ตัวนี้เป็นไม้หัวนะครับ ท่านใดที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์อ่ะกลับเข้ามาด้านนี้ให้ความสวยงามครับสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่า โอกาสแบบนี้ นะครับเมื่อได้ดูไลฟ์ที่ผมปล่อยไปวันนี้แล้วนะครับ คือ เขาสวยงามมากจริงๆนะครับ ไม้นะครับถ้าหากว่าดูอากาศด้วยทำไม้เหี่ยวเฉาเมื่อไหร่ก็ อบอบก็จะดีนะครับเพราะว่าบอนสีเนี่ยชอบอากาศอบอ้าว นะแต่อย่าลืมปุ๋ยปุ๋ยใส่ปุ๋ยละลายช้าก็ได้ บอนบางชนิดนั้นนะครับเขาจะไม่ชอบขี้วัว นะครับแต่บางชนิดจะชอบขี้วัวก็อยู่ที่ผู้ผู้ที่ใส่นะครับผู้ที่เลี้ยงแล้วกัน นะครับเพราะว่าการเลี้ยงการดูแลของแต่ละท่านนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับราคา ที่วันนี้มันมีเซอร์ไพรส์เนี่ยนะครับ ที่จะต้องให้ดูเซอร์ไพรส์นะครับในกระถางนี้เท่านั้นเอง มองให้ดีนะครับ เหมือนอัปสรสวรรค์ คล้ายคลึงกับพรหมพิมาน และมีใบที่ออกชมพูเป็นชายชล ในกระถางนี้ อ่ะ กูรูบอกว่าในกระถางเดียวกันครบสมบูรณ์แบบ ก็ว่ากันไปอ่ะชื่นชอบต้นไม้ต้นไหนก็กดกระดิ่งอ่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้มีพิเศษแต่ละต้นแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับโทรกันเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ในไลฟ์ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีมีคนที่ เอฟ ซี ที่ถามมันเข้ามาบอกว่าคุณหนุ่มไม่มีก๋วยจั๊บเหรอครับที่ทำสำเร็จรูปนะครับรวมไปถึงหมูยอนะครับอ่ะก็จะเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นไลฟ์ต่อไปนี้ แต่เพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าดูต้นไม้ไปด้วยกินก๋วยจั๊บไปด้วยอ่ะก็ดีเหมือนกันตอนนี้คือเราเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าพอดีผมไม่ได้เอามาไลฟ์สักทีนะครับพร้อมที่จะมาไลฟ์ให้ดูนะครับแล้วก็เป็นราคาที่แบ่งปันบางคนก็ไม่อยากออกจากบ้านดูต้นไม้ไปด้วย ราคาแต่ละต้นไม้วันนี้บอกกันเลยนะครับว่าเป็นราคาที่ จับต้องได้ง่ายราคาเบาๆสบายๆถ้าจะพูดถึง เพชรเจ็ดสีกับเศรษฐีพันล้านสองต้นนี้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องมีหลักหมื่น นะเป็นหลักหมื่นแต่วันนี้นะครับ หนุ่มอุบล channel แบ่งให้กระถางละสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อย
เอ้ย สามพันห้าร้อย บาทโอ้นะครับขอบคุณตากล้องที่ยังฟังผมอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง มีปลายทางนะครับเรียนให้ทราบนะครับแต่ละต้นมีบางท่านอาจจะถามว่ามีปลายทางไหมปลายทางนี่คือเป็นระบบขนส่งเขาจะบวกเพิ่มนะครับต้องเรียนให้ทราบนิดนึงเพราะว่าจะได้ไม่กังวลบางท่านนี่คือกังวลมาอยู่ สามสี่ เดือนแล้วก็มีถึงที่โทรเข้ามา ต้นไม้ก็จะผ่านมือไปเรื่อยๆ ทุกต้นนั้นมีเสน่ห์ของเขาเองอยู่ที่ตัวเราชื่นชอบตัวไหนก็กิงกางกันเข้ามาได้วันนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขและขอให้โชคดีตลอดไปมีไม้ สวยๆประจำบ้าน ครอบครัวมีความสุขสวัสดีครับ